สภาพชุดคลัตช์ชุดนี้อ่าก็ถือว่า แผ่น ยังไม่หมดนะ สวัสดีครับวันนี้เรามี ปัญหา รถยนต์ให้เรามาแก้ไขนะครับลูกค้าโทรมาปรึกษานะ ว่าเวลาสตาร์ทเครื่องมีเสียงดังนะ เหยียบคลัตช์ แล้วเงียบนะ เราก็ แนะนำลูกค้านะ ว่าต้องยก เกียร์ลงมา ดูสาเหตุของเขานะว่ามันเป็นที่อะไร นะครับคันนี้เป็นรถยนต์ Toyota Vigo สอง เค ดี นะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าคันนี้สาเหตุที่สตาร์ทเครื่องยนต์ แล้วมีเสียงดัง เสียงดังอยู่ในห้องเครื่องนะแล้วเหยียบคลัตช์หายนะเป็นที่อะไรไปดูกันในคลิปเลยครับผม ตอนที่หนึ่งนะครับ ถอดเอ่อเปิดฝากระโปรงนะแล้วก็ถอดท่อ น้ำด้านบนนะครับ เดี๋ยวเวลาเราโยกเกียร์โยกอะไรฮะคอน้ำก็จะได้ไม่หักนะครับ ขั้นตอนที่สองถอด คันเกียร์ออกนะครับผม ทีนี้ก่อนให้เรา คลายน็อต คลายน็อต น้ำมันเกียร์ด้านบนนะครับ ใช้บล็อกเบอร์ยี่สิบสี่นะครับคลายออกแล้วก็มาคลายน็อตด้านล่างเบอร์ยี่สิบสี่ นะทำไมต้องคลายน็อตเบอร์ยี่สิบสี่ด้านบนก่อนนะ ถ้าเรา หาที่เติมไม่ได้ใช่ไหม เราก็อย่าเพิ่งคลายนะอันนี้เป็นสูตรนะครับแต่ว่าอันเนี้ย เรารู้ที่เติมที่เติม ที่เติมที่ถ่ายแล้วอ่าก็ประมาณนี้แล้วก็ถ่ายเก็บไว้นะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่อง อ่าน้ำมันเกียร์นะครับไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะน้ำมันเกียร์เก็บไว้นะใส่แกลลอนไว้นะครับ อ่าต่อไปให้เราถอด เพลา ขับนะเพลาขับตรงนี้จะมีน็อตเบอร์ สิบสี่ สองตัวนะ หิ้วลูกปืนเพลาตรงนี้นะครับ แล้วก็เบอร์สิบสี่ตรง เฟืองท้ายด้านหลังนะครับ สี่ตัว ถ้าไม่มีบล็อกลมนะก็ใช้ประแจแหวนข้างเบอร์สิบสี่นะแล้วก็ แหวนเบอร์สิบสี่นะคลายออกนะครับ ล่วงล่วงแล้วครับล่วงแล้วครับระวังนะครับ ต่อไปนะน็อต เกียร์นะครับ เบอร์สิบสี่ สี่ตัวนะฝั่งละสองตัวนะครับ แล้วคานอีก อีก ที่รองรับเกียร์อยู่นะครับถอดออกนะครับ ต่อไปก็มีน็อตยึดแท่นเกียร์นะครับ ตรงนี้สองตัวนะครับ ยิงออกนะครับ สี่ตัว อ๋อมีสี่ตัวนะ
น้ำมันตกใส่ตาจะเด้อซองเรือ
เอาเลยงัดเลยโอเคหลุดแล้ว ไปก็สายกาวนะครับ ตรงนี้เป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะถอดออกนะครับ ยกออกมา แล้วก็ถอดปลั๊กไฟนะครับ รอบเกียร์ถอดออกให้หมดนะครับ เก็บไว้ระวังปลั๊กแตกด้วยนะครับ เดี๋ยวไปปั๊มคลัตช์นะ เป็นน็อตเบอร์สิบสอง สองตัวนะครับ หลังจากคลายน็อตยึดปั๊มเสร็จนะจะมีน็อตรอบเกียร์นะ เบอร์สิบเจ็ด ถอด หัวหมูรอบเกียร์ให้หมดนะครับ จะมีน็อตอีกฝั่งหนึ่งนะอยู่ฝั่งไดสตาร์ทใน ด้านนอกนะ เบอร์สิบเจ็ดนะ เราใช้บล็อกลมยิง หัวหมูเกียร์นะ ทุกตัวนะเบอร์สิบเจ็ดยิงออกไหม ครับหลังจากยิงออกมาหมดแล้วเราจะมาดูสภาพด้านในของชุดคลัตช์ Vigo คันนี้นะครับ เราจะใช้แม่แรงยกเกียร์เพื่อรองน้ำหนักเกียร์นะครับ เออให้คลายน็อตเสร็จแล้วนะเอาไขควงแบน งัดนะให้เกียร์อ้าออกแล้วก็กระชากออกนะ ใช้แรงคนประมาณสองคนแหละครับก็ออกแล้วคันนี้นะ
เกียร์ผมประคองอยู่ ไม่อย่างเงี้ย
ต้องเอาออกมาดูข้างนอกนะครับเดี๋ยวเรายิงน็อต เบอร์สิบสอง รอบ บีคัตชุดนี้นะเดี๋ยวเรายิงออกมาเลยนะครับออกมาดูสภาพด้านนอกกันนะครับ ประคองแผ่นไว้นะครับ แผ่นกับหวีไว้แล้วก็เอาไขควงแบนงัดนะก็หลุดออกมาแล้วนะครับ สภาพชุดคลัตช์ชุดนี้อ่าก็ถือว่า แผ่น ยังไม่หมดนะแต่ว่ามันจะมีคราบ สนิมนะ คราบสนิม ตรงหนอนสปริงตรงนี้นะ นะ ชุดคลัตช์นะแผ่นกับหวียังใช้ได้อยู่นะ แต่สิ่งที่เราตรวจสอบเจอนะคือ ลูกปืนปลายเกียร์เนี่ย แตกนะมีเสียงดังเนี่ย พอเราเอามือหมุนเข้าไปเนี่ยจะมีมันจะสู้มือเราเลย นะ อันเนี้ยคันนี้นะเราจะเปลี่ยน ชุดลูกปืนนะมีลูกปืนคลัตช์กับลูกปืนเกียร์ จบแน่นอนครับจัดจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ อาการเหยียบคลัตช์แข็งนะก็คือ ตรงเบ้า ปอกเลื่อนลูกปืนนะครับ มีคราบจระบีนะ มีคราบจระบี เลยทำให้ลูกปืนติดนะครับ เนี่ยตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ครับ ฝืดทำให้คลัตช์แข็งได้นะตรงนี้ไม่ควรใส่จระบีนะครับผม เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดครับ
Sorry ass D J.
เอาอันนี้เป็นลูกปืนตลับใหม่นะที่เราซื้อมาเปลี่ยนนะ หมุนคล่องเลยฮะตอนนี้ คล่องมือเลยฮะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะอันเก่าเลยติดกึกกึกกึกนะขัดติดขัดนะ แล้วก็มีเสียงด้วยนะจบแน่นอนครับเคสนี้ครับ ตัวนี้เป็นคราบความเหนียวของ จระบีอันเดิมนะเราต้องใช้สเปรย์ฉีดล้างนะ ให้มันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะเวลาเหยียบคลัตช์จะได้ไม่แข็งนะครับผม ลูกปืนคลัตช์ก็จะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะครับก็จะมีสปริงล็อกด้านหลังนะ ที่ใส่จระบีได้ก็จะมีตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็น น็อตค้ำ ก้ามปูนะที่ใส่จระบีได้ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ พอเวลาโยก จะสัมผัสนะ แต่ตรงปลอกเลือดลูกปืนเราแนะนำว่าไม่ควรใส่นะครับผม กระแทกกระแทกเข้าไปยัง
ใช่ใช่
ได้ยัง
ยังไม่
อ่ะลองโยกดูครับ ต้องต้องโยกก่อนนะ โยกก่อนลองดึงก่อนว่าหลุดไหมนะครับโอเคใช้ได้ก็ เตรียมประกอบกลับเข้าไปแล้วครับผม สำหรับหวีกับแผ่นนะยังใช้ได้นะแล้วก็ทำความสะอาดนะโดยใช้น้ำเปล่าล้างแล้วเป่าแห้งนะครับผม ยิงน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมสำหรับ Vigo สอง เค ดี คันนี้นะที่เรายกคลัตช์ลงมานะที่เจอสาเหตุก็คือ ลูกปืนปลายเกียร์มีปัญหานะแล้วก็ลูกปืนคลัตช์นะครับ เสียงดังนะเวลาเหยียบแล้วเงียบเป็นอาการของ อ่าลูกปืนคลัตช์เสียนะครับผมเราก็ทำการจัดการ สั่งอะไรเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้านะครับผมสำหรับแผ่นกับบีใช้ได้นะใช้ได้แล้วก็ ประกอบกับนำขึ้นไปนะฮะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปที่เราทำออกมานะก็คือช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างครับ
Sorry ass D J.